สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าฝนชวนอร่อยจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมธัญพืชกันนะคะ ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล เหมาะสำหรับคนเป็นไขมันฟอกตับ และคนลดความอ้วนนะ จะมีข้าวโอ๊ต 200 กรัม ปั่นละเอียดนะ จากนั้นตามด้วยคิวนัวสามสี 100 กรัม อัลมอนด์ 100 กรัม อัลมอนด์สไลด์นะคะ เม็ดทานตะวัน 100 กรัม วอลนัท 100 กรัม เม็ดฟักทอง 100 กรัม พุทราหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ 50 กรัม ลูกเกดดำ ลูกเกดขาวอย่างละ 50 กรัม ไข่ไก่ 4 ฟองเบอร์ 1 นะคะ ตามด้วยนมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้นะคะ หรือนมจืดก็ได้ 300 ml เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชา ของป้าฝนใช้เกลือดำนะคะ วานิลา 1 ช้อนชา น้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะกอก 100 กรัมนะคะ น้ำมันนี้ทานดีมากเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ป้าฝนทานไอ้ธัญพืชนี้นะ ลดไปตั้งหลายกิโลนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จะเป็นเม็ดๆนะคะ ไปปั่นก็ได้ ปั่นให้ละเอียดก็ได้นะคะ ทานง่ายหน่อย แต่เป็นเม็ดเคี้ยวก็อร่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ถาด รองด้วยกระดาษไขนะคะ แล้วนำไปอบประมาณ 30 นาที ไฟ 180 องศา เพื่อนๆกดใช้ไม้จิ้มดูนะคะ ถ้าไม่สุกมันก็จะเป็นเหลวๆออกมา แต่ถ้าสุกแล้วมันก็จะแข็ง อันนี้สุกแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามชอบเลย เป็นขนมที่ง่ายมากเลยค่ะ และเหมาะสำหรับคนที่จะลดความอ้วนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ โปรดติดตามป้าฝนชวนอร่อยในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ